นางสาวอมิตาและนายบรรยง ถูกตำรวจสืบสวนนครบาลนะครับจับกุมได้พร้อมของกลางเห็ดขี้ควายหรือเห็ดเมาเนี่ยแหละครับเพาะอยู่ในถุงพลาสติกหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดถุงครับน้ำหนักรวมประมาณหนึ่งร้อยสิบหกกิโลกรัม และอุปกรณ์การปลูกครับหลังจากที่ได้รับแจ้งนะครับว่าผู้ต้องหาลักลอบเพาะปลูกและขายเห็ดขี้ควายซึ่งเป็นยาเสพติดให้โทษประเภทห้าตามประมวลกฎหมายอาญานะฮะยาเสพติดให้โทษผ่านทางออนไลน์แล้วก็ส่งให้กับลูกค้าผ่านทางบริษัทพัสดุเอกชนครับ ผู้ต้องหาให้การรับสารภาพนะครับว่าเพาะเห็ดขี้ควายขายแล้วส่วนหนึ่งเนี่ยก็กินเองด้วยทำมาแล้วประมาณสองปีถามว่าเริ่มต้นยังไงก็คือไปศึกษาเรียนรู้ผ่านทางออนไลน์ทาง YouTube ทาง TikTok เนี่ยแหละฮะค้นหาข้อมูลผ่านทาง Google จนได้สั่งซื้อมาเพาะเองที่ห้องนี่คือห้องที่เป็นไม่ใช่บ้านนะครับ
ค่ะ
เป็นลักษณะเหมือนแบบคอนโดมิเนียมอะฮะแต่ว่ามีห้องห้องหนึ่งที่เห็นไหมฮะต้องควบคุมความชื้น
อืม
นะฮะแล้วก็จำกัดอุณหภูมิ
ค่ะ
เนี่ยก็ลองผิดลองถูกครับท่านผู้ชมฮะ จนกระทั่งเพาะเห็ดขี้ควายได้จำนวนมากนักข่าวนี่บอกด้วยนะฮะ เปิดแอร์ให้เห็ดอยู่ด้วยอ่ะ
อืม คือการเพาะเห็ดมันต้องใช้ความชื้นเป็นหลักค่ะ
โอ้โห ครับ
ทีนี้ก็เลยต้องเปิดแอร์ เปิดอุณหภูมิ
โอ้โห
แล้วก็ทำละอองน้ำเพื่อให้ความชื้นมันถึง
ถูกต้อง ครับและที่มากไปกว่านั้นท่านผู้ชมฮะ สองสามีภรรยาคู่นี้เนี่ยยังเปิดคอร์สเป็นทริปสอนรับประทานเห็ดขี้ควาย แล้วก็อ้างสารพัดเลยนะฮะรักษาจิตเวชรักษาโรคได้ทุกโรคบำบัดรักษาอาการติดยาเสพติดได้ทุกประเภทเหมือนกันก็มีคนที่สนใจ
ค่ะ
จ่ายเงินมาเข้าคอร์สด้วยนะฮะท่านผู้ชมฮะ พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลท่านก็เตือนเลยนะฮะไปยังคนที่จะทดลองเสพยาเสพติดหรือว่าขายพวกยาเสพติดทุกชนิดเลยนะฮะมีผลเสียต่อตนเองและครอบครัวสร้างความเสียหายไปยังสังคมโดยเฉพาะเด็กเยาวชนและสุขภาพของผู้เสพด้วยครับนี่หมดอนาคตเลยถูกจับทั้งคู่เลยนะครับ
ใช่ค่ะ ต้องบอกว่าเห็ดขี้ควายมันมีพิษนะคะ มันส่งผลต่อระบบประสาท จะทำให้คุณเนี่ยมีอาการหลอน ได้ยินเสียงแบบภาพหลอนบ้าง เสียงหลอนบ้าง
อืม
แล้วก็มันจะออกฤทธิ์เนี่ยหลังจากทานเห็ดขี้ควายไปประมาณ สามสิบ นาที บางคนสอง
ครับ
ชั่วโมง
โอ้
ฤทธิ์อยู่ได้ประมาณ แปด ชั่วโมง แต่ถ้าทานเข้าไปหรือว่าเสพเข้าไปหนักๆ มีโอกาสเสียชีวิต เพราะว่าผลข้างเคียง
อืม
นอกจากคลื่นไส้อาเจียนแล้ว
ครับ
มันจะทำให้กล้ามเนื้อกระตุกหัวใจเต้นผิดจังหวะด้วยค่ะ